วิธีการคุมเบาหวานชนิดที่1
เบาหวานชนิดที่ 1 มันเกิดจากการที่ขาดอินซูลิน เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามข้อที่ 1 คงต้องบอกว่าจำเป็นต้องฉีดอินซูลินสม่ำเสมอ แต่ว่าก็ต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ในการปรับยา ข้อที่ 2 ต้องบอกว่าเบาหวานชนิดที่ 1 ปัจจุบันยังไม่มีวิธีในการรักษาให้หายหรือเข้าสู่ระยะสงบได้ เพราะฉะนั้นอาหารจะต้องเป็นอาหารที่เราสามารถกินได้ไปตลอด ก็คือ Balance Diet คาร์โบไฮเดรตก็จะแนะนำให้กินอยู่ที่ 50% ของพลังงานที่เราต้องการต่อวัน แต่ว่าไม่ได้แนะนำให้ไปงดคาร์โบไฮเดรตหรือไปถึงขั้นกิน ketogenic เพราะว่าถ้าเรากินคีโตมันจะทำให้มีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงต่อการที่เลือดเป็นกรดมากขึ้นในเบาหวานชนิดที่ 1 ข้อ 3 แนะนำให้ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็กินโปรตีนให้พอเพื่อคงระบบเผาผลาญที่ดีของร่างกาย แล้วก็คนที่มีมวลกล้ามเนื้อดีเนี่ยก็จะช่วยในแง่ของการต้านการอักเสบในร่างกายด้วย ถ้าให้จำง่ายๆ แล้วก็แนะนำว่าโปรตีนกินที่ 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม สมมุติเราน้ำหนักตัว 50 กิโล วันหนึ่งเราก็ควรกินโปรตีน 50 กรัมนะครับ